เพิ่นรุมอิหยังกัน อยากฮู้จ้า ไปเบิ่งกันเลยค่ะ มื้อนี้จะพามาเบิ่งขนมนางเล็ดเด้อค่ะ พ่อค้าแม่ค้า ขยันแฮงค่ะ ถุงละ 20 บาท บ่แม่นถุงเด้ กระสอบ กระสอบ กระสอบอีหลีนี่ โอ้ ใหญ่ค่ะ สีสันสดใส อันนี้คือมันแห้งๆ เด้อค่ะ บ่ทันได้ทอดเด้อนี่ ค่ะ กำลังทำการทอด โอ้ ฟูขึ้นเลยค่ะ เป็นอาชีพที่รายได้ดีเด้อค่ะ ยอดขายได้หลาย ขายดี เห็นบ่ วิธีการเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดดีเนาะ ขายเบิดมื้อละจักห่อค่ะ พ่อค้า
โอ้ ได้เป็น 100 200 ห่ออยู่ครับ
โอ้ ต่อมื้อ มื้อหนึ่งเช้าแลงนะคะ โดยเฉลี่ยประมาณ 500 พุ้นเด้ เพิ่นเฮ็ดแซ่บของเพิ่นอยู่ ซิมแล้ว อุดหนุนได้เด้อค่ะ แม่ค้าขายทางจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะค่ะ แม่นบ่ ลงตามตลาดนัด อุดหนุนได้ค่ะ
มีสโลแกนนำเด้
เอาโชว์สโลแกนเฮา
ไขมัน ความดัน เบาหวานครับ
ครบจบอยู่นี่หม่องเดียว <laughs> อุดหนุนได้ค่ะ